เนาะ ว่าแต่แม่ตัวนี้ก็ลูกหลายแต่แม่ตัวนี้ลูกมันคือตัวเดียวจับมันลกขาเบิ้งเลี้ยงลูกบ่แพ้เบิ้งลกให้ขามันขาวลกขามันให้ขามันขาว
ลุงพันจะเห็นยังอ่ะนะ
ว้ายคนไก่ตัวนี่
ลกมันเห็นยัง
ลกให้ขามันขาว มันเลี้ยงลูกบ่แพ้ ลกคนขามันให้ขามันขาว ผู้บ่าวจึงหมากมัน
ตายแล้วเนาะ แม่นแล้ว คนมันยังบ่ถึกตกถึงฤดูมันเฮ็ดไปทั่วที่แล้วนมมันลอย
เฮ็ดเก่าที่บ้านลกขนไก่ เป็นบ้าวะนี่เนาะเดี๋ยวนี้เขาสิตายยังบ่จักความอยู่
พูดนะ
ลก
เฮ้อ จะว่าหยัง
เออจึงเพราะบนมันจะถึกตกถึงฤดูมัน มันเจ้าลกคนไก่หลายพูด
โอ้ยให้ให้มันแพ้เนาะ
เพกับผู้แม่นแล้วนี่
เนื้อได้ฉัน
อ้าว เจ้าก็สิย่างยังเจ้าก็เฮ็ดเองแล้วว่ะ
ว้าย เบิ้งเตะอีกหน่อยนี่เบิ้ง ว้ายมึงว่ากูบ่เป็นซี่ตัว ลกขาให้มันขาวมันก็แพ้ตัว ให้ผู้บ่าวซ้ำบัดนี้เอ้า
อย่าลกอะไรเด้
ไว้
ยายยายยาย
ฮะชูมาจะใช้หำ
โอ้โหข้อยเห็นอีตาเท่านั้นลกขนไก่
แล้วเราลงเฮ็ดหยัง
แล้วแล้วโลกอยากให้ลูกมันแผ่
โอ้ยมันเป็นบ้าบ่ยังเราคือลกขนไก่
เราอยากให้ลูกมันแผ่
สร้างว่า จักว่าคนก็คือกันโนซู
อีลุง จะเห็นงัวเห็นควายก่อนได้บ่
โอ้ย จะควายไปแล้ว อยู่น้ำทงน้ำท่านี่แถวนี่บักลายโตหนึ่ง ควายแม่หรือควายเทิกล่ะ
โอ้ยทั้งควายแม่ทั้งควายเทิกเลยเนาะ
โอ้ยงัวควายก็จะงัวควายไปแล้วอยู่กลางทงนี่พุ่น บืดบ่อยาก ควายเทิกหรือควายแม่ล่ะ
ควายเทิกบ่เห็น
โอ้ย ควายเทิก
เออ
เทิกใหญ่ทำได้ล่ะ
ควายเทิกมึงง่ายเองแหล้วเท่าเติบแล้ว
เออ เท่าแล้วเนาะ
อืม
บ่จักควายภายแล้วผู้อยู่ทงผู้ ควายมีหลายโตงัวก็มีหลายโต ไปหาเบิ่งเด้อ งัวควายอยู่กลางทงพุ่น บ่ได้อึดได้อยาก
อยากกินน้ำเนาะมาทางไกล
อยากกินน้ำก็กินตีนี่นี่นี่น้ำนี่
ไก่กัน
นี่ น้ำนี่
อืม ทกกระทกน้อยทกใหญ่บ่เห็นว่ะ มาแรงมาลักมาแล่นแม่ป่วยก็ได้
วะ นายนี่คือจอดนั่นขาขาวสิกูวะ ลูกแพรคือไก่บ่ ไผเนาะไปเว้าสู่มันพังเนาะยายนี่วะ มันคือจอนขาขาวสิกูวะ มันจะให้ลูกแพ้คือลูกไก่นี่บ่มึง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 